ครับพี่มณฑลครับการเตรียมทีมปีนี้ของ
ครับ
เอ็ม เอช นครศรีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็นะครับเตรียมทีมก็มีความพร้อมนะครับนะเรียกว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เป้าหมายปีนี้นะก็นะครับจะเป็นแชมป์แชมป์โซนใต้นะครับนะที่เราวางเป้าหมายกันไว้นะครับ แล้วก็ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ขึ้นสู่ T2 ครับ
ครับบรรยากาศในทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับตอนนี้ก็ในทีมก็นะครับนะก็มีความมุ่งมั่นนะครับนะมีความกระหายอยากจะแข่งขันให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
แล้วการได้ต่างชาติปีนี้ตัวบราซิลเป็นยังไงบ้างครับ
ทีนี้นะครับต่างชาติเราเนี่ยก็ถือว่านะครับถือว่าเป็นถือว่าดีมากนะครับนะแล้วก็โดยเฉพาะนะครับอันเดหลุยนะครับนะก็ยังมาสร้างความแตกต่างให้กับทีมนะครับแล้วก็ต่างชาติอีกอีกอีกสองคนนะครับนะก็ถือว่ายกระดับทีมเรานะครับขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับ
ครับปีนี้พูดถึงเรื่อง เอ็ม โอ ยู กับมวลัยลักษณ์หน่อยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้ เอ็ม โอ ยู นะครับก็ใช้สนามนะครับของมหาลัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับเป็นสนามเหย้าแล้วก็มีการใช้สนามฝึกซ้อมนะครับมีการใช้สระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับแล้วก็อ่า facility อื่นๆนะครับของของของทางมหาลัย
ครับการเปิดตัวของกองสลากพลัสกับ T3 เนี่ยครับพี่มณฑลมีความเห็นอย่างไรบ้างครับปีนี้
ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะทางกองสลากพลัสนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับฟุตบอลภูมิภาคนะครับ Thaileague สามนะครับทำให้นะครับนะทางสมาคมทาง Thaileague เนี่ยนะครับก็มีงบประมาณนะครับในการในการที่จะมาให้กับนะครับสโมสรต่างๆนะครับทั้งเจ็ดสิบหกสโมสรนะครับของ Thaileague สามนะครับเพื่อจะได้นำงบประมาณเงินบำรุงทีมเนี่ยนะครับมาพัฒนาทีมนะครับมาสร้างทีมมานะครับในการแข่งขัน Thaileague สามปีนี้
ครับฝากถึงแฟนบอล เอ็ม เอช นครศรีหน่อยครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนนะครับฟุตบอลนะครับ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้นะครับว่าให้มาช่วยกันให้กำลังใจทีมนะครับนะที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือสามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ได้ทางเพจนะครับ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ครับ
ครับขอบคุณครับ